แม่กินอ่ะ
เออ
อ่าตัวนี้ให้ซาจอยเด้อ
เออมาแต่หน่อไม้ใหม่ๆเนาะ
เออได้อะไร
แช่ไว้เย็นไว้อีกอย่าเย็นมาเลย
เออยายเย็นเลย
กิน
เออมาแต่หาหน่อไม้
ตอนนั้นบ่กินลูกกินตอนนี้
อืมโอ้ยบัดแม่เพิ่นมาแล้วเพิ่นเฮ็ดหัวใหญ่เนาะ
เออ
เออ
ตอนนั้นบ่กินตอนนั้น
แม่มาเฮ็ดบ่คือเนาะเออเออโดยโดยโดย
กินว่าอาทูจาก่อน
อืม
ก่อน ตรงนี้ไม่อึด
เออเออหน่อไม้อันนี้ฮะหน่อไม้อันนี้ เฮ็ดถงหน่อไม้เด้ อ้าวโอเคเนาะพี่น้องเนาะ ฮะเปิดภาพขึ้นมาในบัตรที่นี้พี่น้องเอ้ย ก็เดินทางมาอยู่ทางเฮือนซานสาวจอยเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ทางด้านเฮือนซานของสาวจอยเนาะ หาดนพี่น้องเอ้ยบ่ได้พบได้เจอกัน อ่าพอได้เห็นอยู่ล้อเข็นมาพี่น้องเอ้ยมาแต่ป่นหน่อไม้บ่หรือมาแต่ไสเด้นั่นเนาะพี่น้องเนาะ ฮะจังใดคือว่าเด้อพี่น้องเด้อมีทางบ่เวียดเองก็เดินทางขึ้นมาทางบ้านดงมักยางเนาะ ทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ป้าลุงกันเบิดสุขูสุคนเนาะ ฮะว่าสิเป็นเพื่อพี่น้องฟังลาวฟังไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะจังใดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่เวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะพบเจอกันตอนแดดๆโลดได้พี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ ป๊าดแดดคักแดดแน่ฮะกล้องอีกสักก่อนพี่น้องเอ้ย ไปแต่พี่น้องเนาะ สีใส่อยู่พอดีเลยเบิ่งเดี๋ยวเอานมเข้าไปต้อนเพิ่นก่อนเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่ะเนาะไป อ่าเตอ อ่า ล็อกคอแล้วบ่เนาะ อึบ อ๋อ โอ้ เพิ่นใช้ระบบล็อกข้างแน่บ่นี่
ใครเป็นตั้ง
เออเบิ่ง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  อันนี้ยินแต่เสียงเด้อพี่น้องเอ้ย นี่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 แต่ว่ามือมือบ่ล้มพี่น้องเนาะ
อยากไม่ใช่เขานั่นแบบ
อ่ะไป เออ อ่าโอ้ อันเอื้อนเพิ่นนี่ก็เสียหญ้าจนมุ้ยหญ้าให้เกิดได้พี่น้องเนาะ อ่ะโพดโพ อ่าโต พี่น้องเอ้ย อ่า มาแต่ไส หึ เออสบายดีดู สบายดีดู เอ้ยลูกเขยข่อยนี่เนาะ
สบายดีไหมนี่จะเอาให้นี่นี่ เอาบ่
<laughs> เออพี่น้องเนาะ แดดเนาะ ชื่อนุ่มพี่น้องก็ขึ้นมาทางนี้ต้อง ต้นลูกเขย <laughs> โอ้ลูกเขยลูกเขยจักเป็น ลูกชายเพิ่นเหนียวลูกสาวเพิ่นเลยบ่ อ่าตัวแดดเลยพี่น้องเนาะแดดคักแดดแน่
โอ้โหสิบสองโมงอ่ะ
อื ม
เรียงเลย
อ่ะเนาะ เฮ้ยไหนบลุมตุ้มด้วยแท้นี่
เลย
เออสบายด
สบายดี
ี
เลย
เอาเอาให้พนดบักลูกเคยนี่
อ้าวที่ที่ให้แม่ตัวได้บ่เนี่ย
เออปันปันมันรู้หาใจแม่ตัวได้ฮะ
แม่กินอ่ะ
เออ
อ่าตัวนี้ให้ซาจอยเด้อ
เออมาแต่หน่อไม้ใหม่ๆเนาะ
เออได้อะไร
แช่ไว้เย็นเลยอีกอย่าเย็นมาเลย
เออยายเย็นเลย
กิน
เออมาแต่หาหน่อไม้
ตอนนั้นบ่กินลูกกินแต่นี่
อืมโอ้ยบัดแม่เพิ่นมาแล้วเพิ่นเฮ็ดหัวใหญ่เนาะ
เลย
เออ
ตอนนั้นบ่กินแต่นะ
แม่มาเฮ็ดบ่คือเนาะเออเออโดยโดยโดย
กินว่าอาทูจาก่อน
อืม
ถูก่อน
เออ <laughs> คือดีๆบัดแม่มานี่เนาะ อ่า
กล้าหักจ้า
ผู้นี้ยังบ่อาบน้ำซ้ำ
ยัง
เออ
ให้อาบบ่อาบ
ฮ้อนดีเนาะ
เลย
ยังได้ไปเกี่ยวข้าวจักมื้อ
ไอ้มือหนึ่งยังบ่ร้อน
เอาคือบ่รอดเป็นจังได
สีใส่ดื้อลาย
เออเอ้าเคยว่าเจ้าหากันมาว่านนี่บ่แม่นติ
โอ้ยวัดเต็มชื่น
เออ
ว่านี่ไปหาหน่อไม้
เออ โอ้ยจักซี่ก็ขึ้นมาแล้ววานนี่เนาะ
วันนี้ไปหาหน่อไม้
เออ
วันนี้ได้เศร้าทงกุละสิบกับแม่
ป๋อ
มื้อนี้ มื้อนี้ไปซ้องมื้อนี้
อ่าเอาไปนำบ่
เลย
ป๋อ
นั่งรอ ไปยังสีนั่นแหล้ว
เออเป็นดูดแล้วเว้ยบัดนี้เว้ย พอดีโลดท้อมใช่กันโลดกับลูกสาวบัดนี้
อยู่เฮือนก็บ่มีหญ้าให้ลูก
อืมคงแนวคนอยู่ซื่อๆบ่เป็นเห็นเนาะ เออเบิ่งน้ำเพื่อนนี่
ยังแต่เครือมันนั่นแหล้วเอาปะอยู่
ยังเหลือแต่เครือมันดกเครือมันบัดนี้
เอ้าหมดบ่นี่
เออ
แซ่บบ่ แซ่บบ่
เราเมื่อยมาแต่หาหน่อไม้เรากินหลายดิ
<laughs> อีกบ่อีกบ่
พอแล้ว
อีกอีกเออ
เอาอีก โอ้
ลูกข่อยเบิ้นชองไหนลูกข่อยลูกเขยข่อยก็ต้องเบิ้นชองแน่นี่
ไป
เมื่อพุ่นก็ดื้อที่สาวจอยเลยพามา
เลย
เออ
ตอนแรกเด็กน้อย
เด็กน้อยบ่ตีแล้วจำนี่พวมขี้ดื้อพวมไปเป็น
เออ
อ่าเจิดหันเจิดนี่
มาไม่แกะ
เออ เอาไง
อ้าว
เออเอาเบิดบ่ป่องชองบาดนี่
บ้า
ป่องใหญ่ซ้ำตัวนี้สามป่องคุณจักป่องใหญ่เนาะ
เลย
เออยิ้มแล้วบานยิ้มแล้วเว้ย
กินได้ดิ
เออมามาเมื่อกี้นี่บัดสบายดีก็บ่สบายดีนํ อืม
อ่ะ
บัดพ่อแม่ออกมาแต่เฮือนเพิ่นยิ้มเป้ยโลด
เห็นนม
เออ
บ่ได้เอานมไปนำ
เออ เก่งอยู่ไปป่าหน่อไม้น้ำแม่ก็ได้ยุงยุงกัดเข้าอยู่บ่เฮ้ย
บ่มียุง
<laughs> บ่มียุงดิข่อยว่าบ่เรือแล้วข่อยว่าป่าหน่อไม้ครับ
บ่มียุง
อ่า
มันแดดเด้บ่มี
อืม อืมไปหาใช้หน่อไม้ไกลเติบบ่
ยามฝนตก ทั่วหมด
ทั่วดอนนี่
ทั่วแล้ว
เออ
ว่านี้เลาะห้วยสองฝั่ง
เออเออ เออสองเฒ่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวบ่มื้อนี้
กระสอบ จัก บ่ฮู้นำเพิ่น
เออ
ได้ยินเพิ่นมามื้อนี้สิออกไปปลูกมะ
ปลูกพริกเออ เว้าคนดุปลูกดุพังเนาะแล้วว่าปลูกปลูกหมักถั่วได้กินหมดปีเหรอตู่แม่เรา
เออเพราะว่า
แต่ว่ามันบ่ได้ขายคือหมักแตงหรอวะ <laughs> โอ้ยเนาะ
อะไรกัน
ไปเกี่ยวไปเกี่ยวข้าวซอยป้าก็มื้อเดียว
บ่ร้อนชะมือเดียว
มื้อเดียวก็บ่ได้ทำตี
มือเดียวก็บ่ยัง
เพิ่นมาส่งเลย เออแซ่บบ่ แซ่บบ่เอ๊ะตึเอ๊ะตึ อ่าตะ พี่น้องเอ้ย เอาเยียบบาดนี่แตกตึ้ม ใช่ เออเป็นบ่าวเลย ใส่ชุดใหญ่คือผู้ใหญ่โลดได้พี่น้องเนาะใส่ชุดน้อยก็คือน้อย ว่าบ่สิเบิ่นนี่พอที กินหลายพุงแตกได้
แม่เพิ่นบ่อยู่เลย
อืมเพิ่นแม่บ่อยู่แหละบ่ดื้อได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นแม่ละดื้อ อ่าตะ
ไม่อึดไปทางนี้
อ่า ขึ้นเบิ่งเมื่ออันเฒ่าจ้อยไปเกี่ยวข้าวขึ้นมาเห็นแต่ถูเฮือนไว้เหลื่อมมากอะว่าไปทางใดนี่ว่า ลงไปเบิ่งอยู่ลุ่มพุ่นก็บ่พอเว้ยว่า เออเบิ่งก่อนพี่น้องเนาะ
ช่วงนี้ไม่อึด
เออเออหน่อไม้อันนี้ฮะหน่อไม้อันนี้
อืม
เห็ดถงหน่อไม้เด้เห็ดถง โอ้สองสามศอกบ่ อืม
นี่บ่
หน่อไม้เห็ดถง
ตอนไหน
เออเรื่องกันนะเนาะ
เต็มหมด
<laughs> เออ เอานี่เอาขนมไปกินเลยเอาเอาขนมไปทิ้มอันนี้
เอาขนมไปทิม
อืมหวานซาแล้วเนาะ เออเอา กินหลายแล้วพุงแตกได้เหรอ อืม
อ้าวเหียได้
สามสามปีปลายเนาะสาวจ้อยเนาะ
ยังยังบ่ทันหมด
ยังบ่ฮอดบ่
สองปีกว่า
ฮะ
สองปีกว่า
สองปีกว่าอีกเลย ลูกข่อยกาย <laughs> สองปีนะ เออ
เอามากินบ่
ว่านี่กินแล้วก็สิว่านี่ ไปบ่ปานใดดอกจักได้นางเอกเพิ่นผู้คิดอยากอยู่บ่ ไว้สาวจ้อยถงเนาะ เออ
เฮ็ดทงไว้ขาย
ต้ม
เออเฮ็ดถงไว้ขายซะบ่เป็นหยังดอก
ยามแลง
เพราะว่าอยู่นาก็หากะแกงว่านี่แหละสาวจ้อย แกงพวกมึงแรงช่วงแรงน่ะ อ๋อหน่อไม้นี่น่ะ ช่วงข่อยเข้าป่าช่วงนั้นเอาหน่อไม้มาแกงดูๆน่ะ อยู่ดงน่ะหลายหลาย แต่ว่าไผก็บ่เอามัน
อันนี้เขาเอาเมื่อวานนี้เล็มเขา
อืม
เขาหาเมื่อวาน
หาสิก็เฮ็ดธงไว้คิดว่าสิกินเบิดอยู่บ่
บ่เบิด
เออบ่เบิดน่ะคือว่าเฮ็ดกระโดกกระเรียแท้เจ้า
ต่อยใคร ต่อยทีมงานนี่แหล้วผู้ใดอยากก็เอา
โอ้ เห็นเนาะคือว่าแล้วบัดยามอึดเนาะ
เลย
แกงร่วมกันนี่แซ่บอยู่เด้พี่น้องเอ้ย มาให้แปลนเขาเนาะเฮือนเจ้าเนาะบัดนี้
เลย
แทบสิบ่เหลือหยังเลยบัดนี้ กกนี่เฮ็ดได้เฮ็ดเผาถ่านบ่นี่
เลย
เออถ้ามันแห้งก่อนเนาะ เออๆๆๆ หาปอกหน่อไม้หน่อมันนะบัดนี้เนาะเออ บ่หานอกเข้าก่อนบ่
บ่กินข้าวก่อน
เออกินเอาได้เนาะ ไผมีหน้าที่เฮ็ดหยังเฮ็ดเอาได้ไผอยากกินข้าวกินเอาได้เฉาจ้อยเอ้ยหรือว่าอายกล้องบ่
บ่กินนำกันบ่
กินข้าวกับหยังอยู่กินนำกันบ่
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้จ้ำแจ่ว
เลย
เออ
ชิม
แหน่นางเอกข่อยได้ฮะ
นี่ป้า
คิดยากอยู่บ่
กินข้าวบ่ บ่ทำเป็นกล่องเลย
<laughs> นางเอกข่อยอายกล้อง
ไอ้กล่อง
เอออายกล้อง
จะก็ปิดกล่องกันกินบ่
เออเดี๋ยวข่อยสิปิดกล้องเนาะ
กินบ่
<laughs> กินเอาแล้วเฉาจ้อยอืมอืม
กินนำกันนั่นแหละ
มีหยังก็กินเนาะเดี๋ยวจะไปไปหาเฉาจ้อยต้องกินต้มไก่แล้วเนาะ ไม่มักใช้ทุน ตัวคือสิแกะหลายเด้อเฮ้ย
เอา พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
<laughs> นกปองชีนี่เบิ่งดูท้องเบิ่งดูเบิ่งตรวจเบิ่งดูนี่
ไป เบิดแล้วบ่ตอนนี้
มันสิแตกไอ้นี่
นี่ยังน้อยหนึ่งตัวไหน
เออ
เอา มาไว้
ว่าโธ่
ต้องเสื่องแล้วรุ่นนี้
อยากมา
มันต้องคนอยากหลีกแล้วนี่
เออบักชายโทนเอ้ยเนาะ
กินข้าวบ่
โดยโดยโดย เอาเห็นแล้วยันว่าเจ้าผู้มาเมื่อยแน่เนาะ ข่อยบ่ดอกขี่รถ <laughs> เออเดี๋ยวรอเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนจะเข้าพี่น้องเนาะ มักเขือมักพริก ดอกดาวดอกดาวเดืองพี่น้องเนาะมาให้กันแถวจ้อยบ่ได้ดอกอันนี่นะ ติดให้แก่เราดีได้พี่น้องเนาะ ส่วนเครือมันเพิ่นนี่แต่ว่ายังบ่เป็นหัวเพิ่นว่า คนลักคนมันแถวจ้อยเป็นหนึ่งเป็นหยังน้อนี่เนาะ ลองลักคนเบิ่งเป็นหยังน้อพี่น้องเอ้ย โอ้บักชายโทนแห่งนั่งแนมอยู่ <laughs> เมื่อยพี่น้องเอ้ยฮ้อนแดดเลยก็เชิญสาวจ้อยแล้ว มันหมุนปลาหน่อไม้ใหม่ๆแซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ หืม
อืมก็สิกินของที่สี่ได้บัดนี้
ว่าบ่ให้ปองสีเก่งแท้ พุงบ่แตกบ่เฮ้ย หืม บ่ยันพุงแตกบ่ เมื่อบ่เมื่อลิ้นน้ำน้ำหวานเมื่อบ่ หืม อืม
อ่า
บ่กินหลายเด้อยันพุงแตกเด้อท้องแตกตุ้มได้ อ่าโต แดดเอ้าดีจักองศาแล้วมื้อนี้
โอ้คือกันข้อยก็บ่เป็นเบิ่งคือกัน
หมู มาเพิ่นแนมเห็นเพิ่นห้องแช่ได้พี่น้องเนาะเรื่องแล้วบัดนี้ตะกี้นี่ คันคันจังไดก็คันเห็นผู้ชายมานี่โอ้ยให้ก่อนแล้วยันนั่นเข้าไปหาแม่เพิ่น <laughs> อืม
กินดีกว่ามาหาแกง
บ่แล้วบ่เจาะให้ก็ยายันพุงแตะกินหลายเลย
กิน
อ๋อโดบ่ได้ว่ากินเลยได้กินน้ำดีได้ข่อยปู๊ด
ก็บ่ได้เฮ็ดกิน
อืม
กินนำกัน
กิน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 เป็นหมู่แล้วเนี่ย เออกินน้ำกันแน่จังบ่เหงาเนาะสาวจ้อยเนาะ เออ
อ๋อ
โอ้ยคนหอดเลยเออ
กินกิน
บ่ต้องเกรงใจใส่ก็เป็น
เออกินโลดนะ
พี่ขอเราบางอย่างเราอยู่คนเดียวบางเนี่ย
เบิ่งดูหาเบิ่งดูหาป๋อ
ขอก็ว่าที่เขาคือใหญ่แค่อยู่คนเดียว
จักจักมือจักมือกินเบิด
บ่มื้ออื่นก็หมด
กินหลายแท้กินเก่งแท้คนผู้เดียวนึงกะ
เก่งแล้ว
มวยเนาะตั้งเว้าพี่น้องเฮาตั้งฮ้อนหลีมื้อเนาะสาวจ้อย เออเอา
เอาเด้อหมดทุกคน
ได้ได้ อ่
เอานอนก่อนแล้ว
กินกันแน่
าเบิ่งเบิ่งเบิ่งเนาะ
ก็ไม่ได้อะ
กินเลยไหมอืม
บ่ได้
เจ้าใบหนึ่งเหรอปะ
อบ
อบเอา
อบใส่เกลือไปหน่อยแล้วก็ยัดใส่ตู้
อืม ข่อยยินเป็นตู้น้องน้ำผลแล้วว่า อ่ายังไงก็หนึ่งหนึ่งในเช้าน้ำตาลเอาไว้บ่แม่นอันเช้าเกลือเป็นนัวเช้าน้ำตาลเพิ่นเฮ็ดหวานแน่เนาะ อืมคักอยู่
บ่เช้าแล้วเดี๋ยวน้ำมันชินัวโพด
อืม น่ากิน น่ากินคนอยู่ผู้เดียวสองคนกับลูก อันยัง คนดอกกับปลาตัวหนึงแล้วก็ จาม จามไม้หนึง แล้วก็หน่อไม้แต่ว่าอาหารโปรดแล้วได้หน่อไม้นี่อืม อืมคักอยู่เลย คักอยู่คักอยู่ อืมลูกเคยข่อยอย่างเด้คือไม้เบิ่งเงิน
เออมานั่งกินเลย
ไม่เท่าคักแท้วะ คือเบิ่งไม่เท่าคักแท้วะ ผู้นี้บ่สิคุ้มข่อยบัดข่อยเอาลูกสาวแล้วนี่ชีพประจักษ์เนาะ <laughs>
ตกเด้อ
เมื่อพุ่นบ่มีหมู่ลิ้นบ่คือว่าอันนี้คือว่ามาไว
มีอยู่
นี่ก็ ลูกเฮามันนี่บ่เอาบ่ไหวบ่เออ
เดี๋ยวก็เข้าอีก
บ่ท่านแล้วลูกข่อยน่ะจังว่า บ่ได้ยามออกไปเล่นไปหัวแบบจังบ่ได้เอาลูกเอาหยังไปนำน่ะแบบว่าเฮาญาติลูกเฮาไปตีลูกคนอื่น เว้าบ่ได้เด้เนาะบางเทื่อบางทีบัดตอนนี้ว่าบ่ให้อยู่บัด ต่อไปห่วยลูกเจ้าตีลูกข่อยลูกข่อยตีลูกเจ้าเลยเป็นอันเว้ากันบ่คักได้บัดนี่อืมคิดแบบชั้นเลยบ่กล้าเอาไปใช้ข่อยก็ได้ แต่ว่าพุ่นแหละถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อหนึงนี่ก่อนยังสิพาไปพุ่นเราแก้เขานะ อ่าตัวแซ่บแซ่บแซวจอยคักอยู่คักอยู่ เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิว่าเนาะบ่ได้ไปหามแล้วไปกินน้ำเหล้าเอาอีกแล้วข่อย
กินแล้วแหละ
เลือกหน่อไม้ซอยเหมือน เอฟ ซี เพิ่นยังเว้าอยู่แฟนอยากได้หน่อไม้แล้วไปเฮ็ดเลือกซอยเหล้าอ่ะ โอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ อืมใช่ป่ะ
มื้อนี้บ่เลือกซอยแล้วได้มื้อนี้
อืม ไป
ก็ เอฟ ซี ว่าที่อยากได้แต่ว่าได้
<laughs>
บ่เลือกซอยว่าอ้าวคือบ่ซอยแน่จะดอกอยู่ใกล้กัน
บอกก็ย่าเพิ่นดอกขอบใจเพิ่นอยู่เพราะเพิ่นมาเบิ่งให้เนาะสาวจอยเนาะ อืม อืมบ่เคยข่อยเนาะเอาเมื่อนำบ่บ่ามื้อนี้วะ
เมื่อ
เมื่อบ่ เมื่อบ่ หึเมื่อนำบ่ ขี่จักรได้เมื่อบ่
เกี่ยวเขาแล้วบ่
เกี่ยวแหละ
แล้วเบิดแล้ว
ยังยังบ่ได้แล้วแต่ว่าจอบมาคือข่อยเว้านะจอบมาตอนช่วยตอนยังแล้วก็เมื่อตอนแรกก็มัดเขามัดเขาขึ้นล้านขึ้นยังแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวแล้วก็ช่วยแล้วก็มาอีกทีใด แต่ละเทื่อเขียนแชทหาว่าอยู่อยู่บ่ติ <laughs> มื้อนี้ก็แชทหาไปได้มื้อนี้อยู่อยู่บ่สาวจ้อยว่ะ
ปะโทรศัพท์อยู่เฮือน
โอ้โหสะโพดแล้วกันโทรหาสามเทื่อก็บ่รับแล้วฉันนี่ เอาบ่โทรดอกยันว่าไปแบบมันไปเวียกไปหยังนะ แชทถามเบิ่งแล้วก็ เบิดแล้วบ่เฮ้ยเบิดแล้วบ่
ไปสิแชทหาก็แชทบอกแต่กลางคืนพู้น
ว้ายเนาะกลางคืนปัจจุบัน
ได้บ่
ว้าย
อ่ะ
เจอเมียเจอว้ายลักลมสาวนี่ว่าซั่น <laughs> โอ้ยหยอกชื่อ
อืม <laughs> อย่า
โอ้ยหยอกชื่อแน่พี่น้องเอ้ย ได้
แชทบอกแต่เช้า
อืม
แชทช่วยแล้วก็ไป
บ่ได้เฉยๆเอ้ยคือข่อยน่ะก็สิบ่กล้าแชทหาน่ะบางเทื่อบัดตอนเช้าบัด ยันบ่ได้มาสินะอันนี้คือขึ้นมากินข้าวแล้วยังคิดหาทางไปนะ มันเว้าบ่ได้คือว่านี่แหละตั้งใจว่าสิขึ้นมาหาเจ้าตอนแรกนี่ ออกมอดเชนูรถคิดไปคิดมาอ่ะยันเฉาจอยแล้วบ่อยู่ ตะเลิดไปบ้านน้องตุ๊กน้องติ๊กผู้ บ้านนี่ไปบ้านนู่นสัน ไปหาแม่ มาน้อย
ว่านนี่ก็มาสำเนียงแล้วมาแต่ป่า
เออ เบิ่งก่อนเบิ่งมุ้งไว้ก่อนสาวจอยคันเราไปป่าเราสิมาช่วงสิบสองโมง เฮ้ยจื้อไว้ประมาณสิบสองโมงก็จังขึ้นมาบัดนี้ <laughs> ฮ่า
ไปแต่ละเทื่อไม่ได้ซ้ำนี่นะ
เออ
อ่ะลูกอ่ะ
อืมอืม
ชิ เอาบ่เข้า
บ่กินข้าวบ่เคยกินแต่หน่อไม้บ่ เออแต่
กินนมเอง
บ่อิ่มเลยสามปองเนาะ
ขี่เลย
สามปองสี่ปอง
นี่เลยนี่
ปอ <laughs> แต่ผู้ใหญ่เขายังอยากไหลออกทางเก่า <laughs> อืม ยังแต่นี่บัดเนาะสาวจอยเนาะกกนี่นี่ปลูกดอกมันก็งามได้เห็นบ่ ปลูกเอปลูกเอก็ได้อยู่ ตัวบ่อยากให้มันหกหลายได้เหยยันงู ตัวแค่นี้แต่กงมะเขือก็บ่มีบ้งเนาะ มีบ้งซำนี้ไปหาจับบ้งได้ซำนี้นี่ เชื่อข่อยบ่
บ่อยาก
จับบ้งมาใส่นี่โอ้ยห้องเตลิดไปแล้วผู้เป็นแม่นี่ อืม เธอจ้อยเคยเมื่อบ้านได้บุญจักเทื่อเทื่อแรกบ่
เธอแหละ
เออเป็นอะไรรีวิวดูแตกต่างกันอยู่บ่
ภูมิใจละ
ภูมิใจแหละที่ได้ไปเห็นเลยที่
เลย
ยังเหลือแต่บ้านค้อยบ้านนี่
บ้านจะจะใช้
โอ้ยใกล้ๆกัน
ใกล้กันแต่ว่าเจ้ายังบ่เคยเห็น
อืม
มันโคกโคกน้อยโคกใหญ่เลย
ถ้ามีไอ้นั่นโลจิโก้
ถ้ามีรถวิโก้ก่อนที่มาหับสีใช้เมื่อเล่นนะอืม จักศาสตร์ใดแหล้วเนาะสาวจอยเนาะเว้ายังถึงก็ดอเนาะ
เบอร์ลำเบอร์ตากันได้
โอ้ยบ่ต้าก็
เราตาเราก็อยู่เฮือนเมียเรา
เราก็อยู่บนพีนบัดนี้
อืม
เรามาเฮือนเมีย
เราบ่ได้อยู่เฮือนตัวเองไง
อืม อืมนัวเลย
โอ้ยถ้าถึกเลขหกโตวก่อนถ้าจอย แต่ว่ามื้อนี้จะถึงเลขหกโตวนี่เมื่อย
โอ้ เลขหยังอยู่สาวจอยผันอยู่บ่
อืม
ฮะแต่ก็เจ้าเจ้าผันแม่น มื้อนี้บ่ผันใช่มั้ยติ
บ่พันหึงนะ
บ่ผันจ้อย ค่อยพันอยู่คืนเนี่ย ผันว่า เบิ่ง เกี่ยวกับรถจักรคันนี้แหละนี่ เจ้าสิออกเลขงูบ่หรือว่าอิหยังพี่น้องเนาะเจ้าเลขกวางมาจักเนาะ เอ้ารถจักรมันมีเขาสี่มีหูสี่ว่ะเจ้าเลขกวางมาจัก ลองชื่อผมเด้อใครอยากเสียเงิน
บ่
ฟังคำลงท้ายดีๆได้
เชียร์เงิน
อืมลองชื่อเบิ่งเด้อคันอยากเสียเงินอืม เฮ็ดหยังอ่ะ เฮ็ดหยังอ่ะเอ๊ะเจ้าเบิ่งเนี่ยอ้าวไปล้มมาแล้วบัด โอ้ยแต่เช็ดนะแต่จะเป็นเนาะ อืม เอาแต่เช็ดเอาแต่สิเป็นสีใส เอ้ยเด้อเอ้ยเด้อโอ้ยบ่เฮ็ดได้บ่เฮ็ดได้
อ่ะเด้อ
ถ้ามันคือมีแต่อยากนอนแต่ว่าวันนี้
อืม เอา
ย่านนะวะ
ฝนสิตกบ่จักแต่เขาคำว่านี่ต้องพอเฒ่ากับลูกเขย อย่างนอนโอ้ฝนสิตก แล้วที่นี่ก็แม่นสัตว์หน่อไม้ต่อนะบัดนี้เนาะ
จักหน่อยพุ่นแหล้ว
อืมเช้าเมื่อยเช้าแค้นก่อนเห็นว่ากะ และอันนี้ก็สิได้เมื่อแหละเมื่อหาคนเข้าขึ้นล้านก่อน ใช่ฝนตกมาเด้วานนี้บ่ตกบ่อยู่พี่ เออ อยู่ทางบ้านน้องตุ๊กวานนี่นะป๊อด จำอยู่ทั้งผ้าหัว โอ้โหโอ้ลง กระตูบน้อยๆแล้วน้อยกว่ากระตูบเจ้าตะกี้อีก จนมุ้ยบนอยู่หัวจัดปับปับ หัวเบิดโอ้ยว่ะ แต่กระบะ เด็กน้อยถือผ้า
อายุหน่อยบ่
อืม สิบสิบสี่สิบห้าปี ถือผ้าหาเดือน มื้อนี้ก็ป้าสีใช้ก็ไปพุ่นแล้วมื้อนี้ รถค่าก็ถึกอยู่เบิ่งคลิปเพิ่นกินนี่อ้าวว่ะ ไป คือว่าเลยคันอยากเข้าไปให้หาน้องๆเพิ่นต้องได้ย่างจอดรถไว้นอกได้ย่างกันเอารถใหญ่ไปนะ แต่รถจักรแท้ว่านี่ยังกั้นใจมอบๆว่านี่ยันพลาดขี้ตม อืม เช็ดเช็ดเช็ดอยู่
ต้องพิ
โอ้ โอ้ย ไหนเนาะปั๊มมามีแต่คนมาแล้วน้ำเสือนะ ลูกข่อยก็มากมักหมากับแมวนี่ เฮ็ดได้จังวะ จังสิบ่ลิ้นหมาลิ้นแมว เล่นกับคันแมวฮู้ใครเด้หนูเฮ้ยเจอโตมันขี้ดื้อนี่โอ้ย แมวคูดแมวหยังนี่ก็พูดหนึง เออเว้าเรื่องแมวก็คิดออกแล้วบาดนี้
อืม
คิดออกแล้วว่าพื้นกันกับเมียวานนี่ เฮ็ดได้ว่าจังสิมีเงินถึกเลขสามโตก่อนเด้อเมียว่ามีแล้วเงิน ขี่รถไปจักหน่อยพ่อแมวจักไม้ใส่ฮู้ฮู้แมวกะ นำทางลงนาข่อยนะ ที่จริงแถวหน้าน่ะบ่ได้มีไผเลี้ยงแมว จะสิออกเลขแมวจักหับมันออกได้กี่นี่เนาะ เป็น
สิบแปด
ออกสิบแปดบัดนี้มันสิออกได้ฉบับนะ
สิบสี่ได้บัดนี้
แม่นบ่
จังแล้ว
จะออกเลขแมวบ้านเด้อบัดนี้
บ่ถนัดเรื่องเล็ก
สีชัยเลขยังเจาะ แล้วลูกเคยค่อยถามเรื่องเลขหันหลังใช่จ้อย ได้บัดพอเฒ่าเราสิไว้รถบัดนี้เฮ้ย อ้ายเลขยังเจาะมาบอกเลขก่อนนะ อ้ายแล้วแล้ว
คันถามปีหน้านี่ฮู้
บ่ลูกข่อยเว้าเป็นเบิดใด เว้าเถียงความปั๊บปั๊บ
มันก็เป็น
ตบขาใช่ได้เสียจ้อยไอ้คนเพิ่นให้ป้าชอกูนี่ เออบ่ได้เว้าชอข่อยได้ชอกูนี่อันเว้านะโอ้ยว่าได้น้ำไผบาดนี้ว่า ชอกูแท้ชอข่อยแท้บางเทื่อก็ เนี่ยแต่สิเว้าได้ คำเว้านี่โอ้ยไหลลิดๆนะเดี๋ยวให้สาวจ้อยกินข้าวก่อนพี่น้องเนาะไว้พบไว้พ้อกันคลิปต่อไปได้อพี่น้องเอ้ย เบิดติดหนึงแล้วบ่ อ่าไปกินน้ำหมูข่อยเว้าเฮียข่อยนะคันเขาเบิดโอ้ห้อยตีนสร้างจำนี่เด้เห็นอยู่ผู้ว่าซั่นเงียงติ๊บข้าวให้หมู่เบิ่งพร้อม อ่าฮู้ซึกแล้วซั่นนะ <laughs> เอาเอาฉันพี่น้องเนาะให้สาวจ้อยกินข้าวแซ่บๆก่อนเขินกล้องอยู่ได้สาวจ้อยแล้วว่ะเนาะ เอาเอาลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะเอาลำลาก่อนพี่น้องสบายดี